ดีค่ะหอมไปร้านไทยมาค่ะหอมไปเหมาเห็ดมา ข้าวหอมก็ได้ปลาร้ามานำด้วยค่ะ หอมซื้อขนมเส้นขนมจีนมากล่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมาเบิดกล่องนี่ มันถูกเด้อค่ะมันถูก ปกติคนจะขายสิบห่อละสิบเก้าห่อละยี่สิบประมาณนั้นนะคะแต่ว่าหอมซื้อยกกล่องห่อละสิบแปดเด้อค่ะมันลดราคาเพราะถ้าซื้อยกกล่องนี่ลดราคากล่องหนึ่งมีสามสิบห่อด้วยค่ะกล่องหนึ่งมีสามสิบห่อ หอมก็ได้ซื้อเบิดกล่องด้วยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ สามสิบห่อด้วยค่ะสามสิบห่อ ห่อละ ถ้าซื้อเป็นห่อนะคะ ห่อละ เอ่อ ยี่สิบบาทยี่สิบโคนถ้าซื้อยกถุงยกกล่องนี่ กล่องละ กล่องละเท่าไหร่วะ จำบ่ได้แต่ว่าฮอดเพิ่นลดให้ ห่อละสิบแปดโคนเด้อค่ะ แล้วหอมก็ได้ พริกแกงส้มนะคะ น้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะ น้ำปลาร้าพี่ไม้ แซ่บไหมนะคะ สูตรแซ่บทุกเมนูนะคะ น้ำปลาร้า แม่บุญล้ำนะคะเจ้าเก่านะคะหอมยังไม่เคยซิมด้วยค่ะ แล้วก็ ของพี่หม่ำนะคะ ของพี่หม่ำนี่หอมก็ยังบ่เคยซิมด้วยค่ะ ลองซิม แล้วก็ได้ ไอ้อหยังก่อ แผ่น แผ่นน้ำ แผ่นอะไรเนี่ยแผ่น แผ่นอะไรไม่รู้ จำบ่ได้ด้วยค่ะแผ่นอย่างมันนี้จำบ่ได้ นี่ค่ะหอมได้ ได้มากมือนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวหอมก็สิเอาลง อยากพูดว่าเป็นหยัง หอมไปเหมาเห็ดมาด้วยค่ะ เห็ด นี่ค่ะ เพราะว่า เพิ่นเหลือหลายหอมก็เลยเหมามาเบิดเลยร้อยแปดอันเด้อร้อยแปดห่อเด้อค่ะแล้วหอมกะสีมาเฮ็ดเป็นแกงเด้อค่ะ เป็นแกงแล้วหอมกะสีแช่แข็งเด้อค่ะเอาไว้ผัดเอาไว้ทอดเด้อค่ะเพราะว่าหอมซื้อกินแล้วมัน อ่ามันมันห่อละสิบสองนะคะหอมเหมามา ร้อยแปดอันเอ่อห่ออันก็ดีหอมกะสีแพ็คแช่แข็งเด้อค่ะตามที่พี่น้าบอกเด้อค่ะพี่น้าบอกว่า ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็แพ็คแช่แข็งเอาไว้แกงเดี๋ยวสิ ทำตามที่เพิ่นบอกเด้อค่ะ แม่นเบิดเลยเด้อค่ะนี่มีแต่เห็ดเด้อค่ะ หอมเป็นคนมักกินเห็ด เห็นบ่ค่ะ เห็ด เห็ดทั้งนั้น เพราะว่าปกติหอมสิไปซื้อแต่ชุดทีละสองทีละสามถุงนี่ มันเป็นช่วงปีใหม่หอมก็เลยเหมามาหมดเลยเด้อค่ะ เหมามาหมดเลยหอมเอาไว้แกงเอาไว้ผัดไว้ทอดไข่จังซี่นะแซ่บเด้อค่ะ เห็ดนี้มีประโยชน์นะคะ เห็ดมีประโยชน์หอมก็เลยเหมามาหมดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิเหมามาหมดเลย เป็นคนชอบกินเห็ดนะคะ หอมก็เลย <laughs> เพิ่นบอกว่าเอาจริงเหรอ ก็เลยบอกว่าเอาจริงๆพี่นาเอาจริงๆเหมามาหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ หอมก็จะแพ็คเก็บแช่แข็งนะคะ นี่แหละค่ะหอมเป็นคนชอบกินเห็ดนะคะ เก็บเห็ดแล้วก็ชอบกินเห็ดนะคะ บอกถึงลาวถึงไทยดีใจหลายได้เห็ด ถึงลาวถึงไทยเลยค่ะ ชอบค่ะชอบ เดี๋ยวหอมเช็ดเมนูหลายๆอย่างเด้อค่ะเฮ็ดหลายอย่างเมนู อันนี้ก็สิเก็บ แช่แข็งเด้อค่ะ แพ็คแช่แข็ง นี่ค่ะ หอมก็ จะไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ อันนี้มีแต่เห็ดอย่างเดียวเด้อค่ะ เห็ดอย่างเดียวร้อยแปด ถุงเด้อค่ะเหมามาหมดเลยเป็นมื้อนี้ซื้อไปหมดพันสามเด้อค่ะทั้ง ทั้งปลาร้า ปลาร้าแล้วก็ขนมจีนแล้วก็เห็ดได้พันสามร้อยห้าสิบมั้งประมาณนั้นล่ะค่ะ ของขวัญปีใหม่ของเจ้าของเด้อค่ะ เป็นคนชอบกินเห็ด หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ
Var du färdig?